จากการดำเนินงานที่ผ่านมาของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มีแนวทางในการปฏิบัติงานดังนี้
การบริหารจัดการเรื่องทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งตามนโยบายนะคะซึ่งจะเป็นในเชิงบูรณาการนะคะเราจะมีโครงการเป็นในลักษณะลุ่มน้ำก็ได้แก่ลุ่มน้ำบางปะกงเราก็รับผิดชอบบริเวณปากแม่น้ำแหล่งอันควรอนุรักษ์รักษาพืชพันธุ์เรื่องของการมีส่วนร่วมนะคะก็เป็นเครือข่ายขององค์กรชุมชนทั้งในเรื่องของการอนุรักษ์ป่าชายเลนแล้วก็ในเรื่องของทะเลปี 50 เนี่ยนะคะเราก็ แยกส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องวิจัยพัฒนาในเรื่องของ ระบบนิเวศป่าชายเลนแล้วก็ดึงสถาบันนะคะการศึกษาแล้วก็นักวิชาการมีส่วนร่วมในการทำวิจัยกับทางสถานีวิจัยและพัฒนาป่าชายเลนของเราเนี่ยมากขึ้น